สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะไปกด 1-4 ไล่ยิงให้ถึง 30 คิวนะครับทุกคน ผมไปดูคลิปดิวมานะ เห็นดิวลงคลิปแบบว่า 30 คิวทุกคลิปเลยอ่ะ ผมก็เลยเฮ้ยแม่งมีไฟว่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับทุกคนว่าผมจะยิงถึง 30 คิวเหมือนดิวหรือเปล่า แต่ว่าก่อนที่จะไปดูคลิปกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครกำลังมองหาร้านบริการเติมเกม Free Fire นะครับ ผมก็แนะนำเพจ Cookie Land Shop เลยนะครับ มีบริการเติมแบบทั้ง UID แล้วก็ ID Pass เลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองปลอดภัยแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังมีบริการรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ มาครับทุกคน คลิปนี้นะครับผมก็ตั้งเป้าหมายไว้ที่ 30 คิวนะ มาดูกันนะครับว่าผมจะทำได้หรือเปล่า ต้องแบบลงพีคสัก 20 คนน่ะ ถึงจะมีสิทธิ์ถึงฮะ ไม่งั้นหาคนไม่เจอ ไม่มีคนให้ยิงนะ แต่ว่ายากอยู่นะครับทุกคน 30 คิวเนี่ย ยากนะ คือเราต้องห้ามเล่นพลาดเลยอะแล้วเรามาคนเดียวอะ 1-4อะ ต้องห้ามพลาดเลยยากนะ ต้องเป็นนักแข่งอะ ไม่นักแข่งนี่ทำไม่ได้ ครับ เฮ้ย สวยสองพวง ไปเลยดิ รออะไรอะ ผมเป็นนักแข่งด้วย เอาจริงๆอะ นักแข่งเก่า นักแข่งอบต.มา ล่ำเลย ล่ำเลย โอ้ย หลังอะไรอ่ะ พันยาก่อน เขาเรียกว่าพันเลือดพันหนอง เจ็บไปเพื่อน พันไป พันเลือดพันหนองไป ดาว ดาว มาดิ 4 คิวละ เกือบหลับแต่กลับมาได้ปะเนี่ย แต่ว่าเมื่อกี้เกือบหลับจริงนะ โดนโถมเยอะจัดเลย เนี่ยทีนี้ยากแล้ว คือจะหาคนไม่เจอแล้ว ไม่มีคนให้ยิงแล้ว ทีนี้ หาไงก็หาไม่เจอ เฮ้ย ซ้ายมือเหมือนจะมี2เลยว่ะ มีตัวลงใหม่ โอ้ย ดาวหนึ่งนะ ไม่เข้าหัวเลย ดาวสอง ตาผมนี่มันไวจริงๆเลยว่ะไวเหมือนแบบพวกนกพิราบอะ เหมือนพวกกบอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกันปะเนี่ยไม่น่าเกี่ยวมา ขอก่อน อย่าพึ่งได้ไหม เฮ้ยไม่วัดดีกว่าผมตายถ้าวัดตายแน่ เยอะครับทุกคนขึ้นมาเยอะมากเลยวะที่ใครวะ อันนี้ที่ใครครับเนี่ย มีตัวดาววะ ไม่แน่ใจ เอาดาววะน่ะ หมดตี้ปะน่ะ วิ่งมาหาระเบิดนะ หมดได้ไงผมว่าแล้ว เอาลวน วิ่งมาหาระเบิดกันทำไมอะเพื่อน สงสัยรักเพื่อนมากนะจะมาช่วยเพื่อน แต่ผมกำอยู่ไงผมกำไม่หยุดด้วย สายกำ ขยันกำซะด้วยไงเรา โพน่าจะหมดแล้วผมว่าแต่ถ้ามีก็น่าจะเป็นที่โรงงานอะที่โรงงานเดินมาโพ เฮ้ยข้างหน้าผมมีหนึ่ง เห็นผมหรือเปล่า พี่ชาย ไปนู่นแล้ววะไม่น่าเห็นผมแน่เลย โดนดิเพื่อนอย่างเงี้ย โดนดิเพื่อนอย่างเงี้ย เรียบร้อยไป เขาเรียกว่าซุ่มเงียบ ซุ่มโป่งอะไรอย่างงี้ เปิดล่าเลย ผมไม่มีรถอะเล่นยากว่ะ ถ้าวิ่งไปตรงๆนี้ก็ไม่น่ารอดน่าจะตาย ใครเนี่ย เมื่อกี้ที่ผมเงียบได้ผมฟังเสียง ได้ยินเสียงโดดตึกนึง เงียบเลยขอฟังเสียงก่อน ต้องมีรถอะไม่งั้นไปเอาตัวล่าไม่ได้ผมจะตายเองไม่ใช่อะไร จะโดนดักเสิร์ฟ โอ้ แป้งหก โอ้ my god เล่นแป้งแล้วนาทีนี้ โอ้โหแป้งเอ้ยแป้งหก โอ้แล้วผมเทไปอย่างเยอะอะเทใส่กระปุกอะ กระปุกแบบเอานิ้วจิ้มจิ้มอะโอ้ แป้งหก โอ้เลอะเทะไปหมดเลยว่ะ คลิปก็ต้องหาด้วย โอ้ กำลังเติมแป้งแป้งหกเฉย เหลืออีกโอ้ทีนี่ ขอหาคิวก่อนค่อยว่ากันแล้วกัน เฮ้ยไอวอลเหรอข้างใน เหมือนจะใช่ ไม่เหมือนละใช่เลย ดาวหนึ่ง ไปครับเอ้ยข้างหน้ามีคนเหยียบ airdrop ไปดิรออะไรอ่ะ โหแล้วเหยียบมุมเล่นยากซะด้วย ผมต้องดูก่อนนะฝั่งนู้นมีเพื่อนหรือเปล่า โดนหลอกไป ดาวไปเพื่อน โอ้ตัวล่าผมน่าจะตัวเศษอะวิ่งไปขอบวงเลย เฮ้ยแต่เกมนี้คนเหลือเยอะนะครับทุกคนตึงจัด แต่ผมหาคนไม่เจอเลยอะ สวยข้างบนมี ข้างหน้ามีหนึ่งแล้ว ขอลาชิวหน่อยเพื่อน ข้างหน้ามีหนึ่ง ดาวนะ ดาวไป ตีผู้เล่นใหม่นี่หว่า สวยเลยขอคิวหน่อย ขอคิวหน่อยครับขอคิวหน่อยครับ ใครมา ได้ยินเสียงนะ ไม่ใช่ไม่ได้ยินอยู่ไหน มันจะบนหลังคาเลยวะเสียงตึกอะ ไม่บนหลังคาก็ข้างๆบ้าน บนหลังคาจริง เห็นป่ะทุกคน ตาย โอ้โหผมแม่งกินผักบุ้งเยอะหูดีว่ะ ผมกินผักบุ้งเยอะอะแล้วหูมันดีอะหูมันแล่นเลยอะได้ยินเสียงตึกเป็นตึกเลยอะ อ้าวซ้ายมือมีคนยิงคิวเราไม่ได้การแล้ว เอ้ยข้างหน้ามีเสียงยิง อ้าว ตามสุด รุ่นนี้ตามสุดเอา เปลี่ยนดิ ไม่เปลี่ยนโหมดอ่ะ ดาวไป โอ้20คิวแล้ว โอ้โห อุ้ยข้างหน้านัวไปผมไปไม่ได้ถ้าไปตายฟรี ต้องอ้อมหน่อยนะวิ่งไปตรงๆไม่น่ารอดอะ ไม่เจอแดงๆเลยว่ะ ไม่เจอแดงๆเลย วิ่งในเมืองก็นัว ผมเจอแล้วข้างหน้าผมหนึ่งคน วิ่งในเมืองก็นัวจัดแต่ยิงไม่ได้เลย เกือบพลาดละ เกือบพลาดแล้วผมเกือบงานมา วิ่งในเมืองก็เยอะหิวคิวว่ะ ดาวหนึ่ง โอ้อาการหิวคิวกำเริบอยากโดดลงไปเลยอะ โดดเดี๋ยวก็ละการพลาดก็พลาดวะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงมีคนโดด อันตรายว่ะ ไปแล้ว หยุดไม่อยู่แล้วงานนี้เฮ้ยเยอะจังวะเมืองนี้ ข้างหน้าก็มี ขวามือมีนะ ดาวไปหนึ่ง อุ้ยใจเย็นก่อนเพื่อน ขอคิวบ้าง ขอคิวบ้างดิ โอ้โหเกินไป ซ้ำก่อน เดี๋ยวไม่ได้คิวไม่ใช่อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนค่อยๆคุยกัน โอ้ย ไม่ใจยงใจเย็นกันเลยเหรอเพื่อน ล่างบ้านมีเต็มเลยผมอะ เล่นข้างล่างนี้ดีกว่า อุ้ยกระสุนหมด อุ้ยไม่ตายเหรอ ดาวไป สวยแล้วทุกคนกระสุนซองหมด ว้าวว้าวว้าว สวย สวยมาก สวยจริง กระสุนซองหมด บนหลังคาเหรอวะ พี่หน้าผมเจ็บจัดเลยโอ้ยมันเยอะจังวะโอ้ยยิงไม่ถูก ยิงไม่ถึกยิงไม่ถึก หาแลกกระสุนซองก่อนงานเนี้ย โหบ้านนี้ก็นัวจัด มา ใจเย็นก่อนเพื่อนใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็นคิวเรา ใจเย็นใจเย็นใจเย็น คิวเราเองคิวเราเอง นี่คนเมื่อต้นเกมนี่หว่า เกือบหลับแต่กลับมาได้29 คิวแล้ว ว้าว ก็มา30มาดิ เอาจริงว่ะ ยังเดือดยังเดือด ข้างหน้าผม ใจเย็นก่อนขอคิว เขาดักมุมนะไม่ดักบันได เจ็บมากอะ ตายมาดิน่าจะแรงแกงคนนี้ คิวท้าย32คิว บ้านนี้ได้ยินเสียงนะ ผมกินผักบุ้งมาเยอะไม่ใช่อะไรหรอก ว้าว ว้าวว้าว มาจ้า เฮ้ยหาย มาดิ32คิวเล่นไปด้วยพูดไปด้วยเนี่ยโอ้ <laughs> แป้งก็หกอะไรก็หกมั่วซั่วไปหมด32คิว เอาว่ะ ตามรอยดิวครับตามรอยดิว โอ้โหต้องไปขอเคลียร์แป้งก่อนนะทุกคน โอ้โหแป้งเต็มคงเต็มขาเต็มตัวเลยว่ะ แล้วเล่นไปด้วยพูดไปด้วยเลยทุกคนมันอาจจะคนดูอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะตอนผมพูดอะตอนเล่นอะเพราะมันโฟกัสไม่ถูกไง ปากก็จะพูดนิ้วก็จะเล่นมันโฟกัสยากนะอาจจะพูดไม่รู้เรื่องบางประโยคบางคำอะไรอย่างงี้บ้างก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่เอาจริงนะถึง30คิวเฉยเลยว่ะสวยเลย ก็โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มันได้เลยนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม